คนที่ฉลาดจริง จะไม่ยอมเสีย3สิ่งนี้ให้ใครเด็ดขาด ไม่ใช่เพราะหวง แต่เพราะรู้ว่าใครบางคนไม่ได้คู่ควรกับพลังเหล่านี้ ถ้าเผลอแบ่งให้ผิดคน มีแต่เจ็บและเสียเปรียบ และนี่คือ3สิ่งที่คุณต้องเรียนรู้จากพวกเขา เพราะจะทำให้คุณใช้ชีวิตโคตรฉลาด ก่อนจะเข้าเนื้อหาสำหรับเพื่อนๆที่อยากทำคลิปสไตล์ช่องปลุกยักษ์ในตัวคุณ ลิงก์อยู่ใต้คลิป สามารถทักเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ สิ่งแรกคือ คนฉลาดไม่แบ่งเวลาให้ใครง่ายๆ เพราะคนฉลาดรู้ดีว่า เวลาคือทรัพยากรเดียวในชีวิตที่ไม่สามารถหาเพิ่มหรือย้อนคืนได้ ทุกวินาทีที่ผ่านไปไม่มีทางกลับมาอีก ต่อให้มีเงินมากแค่ไหนก็ไม่อาจซื้อเวลาเพิ่มได้เลย เพราะฉะนั้นเขาจึงให้คุณค่ากับเวลามากกว่าเงิน มากกว่าคำชม มากกว่าความสัมพันธ์บางอย่างเสียอีก เวลาสำหรับเขาคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องใช้กับสิ่งที่คุ้มค่าเท่านั้น ไม่ใช่สิ่งที่ถูกขอแล้วต้องให้ ไม่ใช่สิ่งที่ใครเข้ามาเรียกร้องแล้วจะมอบให้โดยง่าย คนฉลาดจึงไม่มีวันแบ่งเวลาของตัวเองให้กับคนที่ไม่เห็นคุณค่า คนที่มาขอแต่ไม่เคยคิดจะลงมือทำ คนที่พร่ำบ่นแต่ไม่เปลี่ยนแปลง คนที่มีแต่ปัญหาแต่ไม่เคยหาทางออก คนประเภทนี้คือกลุ่มที่คนฉลาดจะหลีกให้ไกลที่สุด เพราะรู้ว่าเวลาที่ให้ไปจะไม่มีวันก่อประโยชน์ ไม่เพียงแต่ไม่เกิดการเติบโต แต่ยังดูดพลังใจ กลืนพลังสมอง และทำให้เสียจังหวะสำคัญของชีวิตโดยไม่จำเป็น คนฉลาดจึงไม่แบ่งเวลาให้กับคนที่ไม่เคารพเวลา ไม่กับคนที่พูดวนอยู่แต่เรื่องเดิมซ้ำๆ ไม่กับคนที่ไม่ฟัง ไม่เปิดใจ และไม่พร้อมเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพราะเขารู้ว่าเวลาแบบนั้นไม่ต่างจากการโยนเพชรให้คนไม่เห็นค่า เมื่อคนฉลาดยอมแบ่งเวลาให้ผิดคน เขาไม่ได้เสียแค่ช่วงเวลาสั้นๆ แต่เขาอาจเสียพลังงานทั้งวัน เสียโอกาสในการทำสิ่งที่สำคัญกว่า เสียโฟกัสที่ควรใช้กับเรื่องใหญ่ เสียความรู้สึกดีๆ ที่ควรเก็บไว้สร้างแรงบันดาลใจ และที่สำคัญที่สุดคือเสียความคมของสมอง เพราะเมื่อเราใช้เวลาอยู่กับคนที่ไม่มีพลัง ไม่มีความหวัง ไม่มีความฝัน เราก็จะถูกดึงให้ตกอยู่ในวงจรที่คิดวนซ้ำ ลดคุณค่าความคิดตัวเองลงโดยไม่รู้ตัว คนฉลาดจึงเลือกจะเงียบ เลือกจะปฏิเสธ เลือกจะเดินออกมา และใช้เวลานั้นไปพัฒนาตัวเอง ทำงาน ลงมือเรียนรู้ หรืออยู่กับคนที่มีไฟ เพราะเขารู้ว่าเวลา1 ชั่วโมงที่อยู่กับคนที่ใช่ จะเปลี่ยนชีวิตได้มากกว่าเวลา1 ปีที่เสียไปกับคนที่ไม่เข้าใจอะไรเลย ในชีวิตจริง คนฉลาดจะไม่แบ่งเวลาให้กับคนที่เอาเปรียบ คนที่เรียกร้องแต่ไม่เคยให้กลับ คนที่ใช้เวลาเพื่อดึงเราไปอยู่ในดราม่า คนที่มองโลกในแง่ร้ายตลอดเวลา คนที่ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงแม้จะได้รับคำแนะนำซ้ำๆ คนที่มาเพียงเพื่อระบายแต่ไม่เคยรับฟัง คนที่ไม่พยายามทำอะไรเลย นอกจากโยนความผิดให้คนอื่น คนที่เอาความกลัว ความไม่มั่นใจ หรือความล้มเหลวของตัวเองมาโยนใส่เรา คนที่มองชีวิตแบบเดิมๆแล้วไม่ยอมเปิดใจ คนที่ไม่เคารพการนัดหมาย ไม่รักษาคำพูด ไม่เคารพเวลาของตัวเองและผู้อื่น คนกลุ่มนี้คือพลังที่ดูดเวลาโดยไม่ให้สิ่งใดตอบแทนกลับมา และยิ่งคนฉลาดเข้าใจโลกมากขึ้นเท่าไหร่ เขายิ่งระมัดระวังมากขึ้น ว่าจะไม่เสียเวลาให้กับคนที่ไม่คู่ควร การแบ่งเวลาให้ใครสักคน คือการบอกว่าเราให้คุณค่ากับเขามากพอ ที่จะหยุดสิ่งอื่นที่กำลังทำอยู่มาอยู่ตรงนี้กับเขา เพราะฉะนั้นคนฉลาดจึงไม่ใช้เวลานี้กับสิ่งที่ไม่มีผลต่ออนาคต ไม่มีผลต่อการเติบโต หรือไม่มีผลต่อจิตใจในทางบวก เวลาคือเครื่องมือสร้างชีวิต ไม่ใช่เครื่องมือเอาใจใคร เขาจะไม่เสียเวลาพิสูจน์ตัวเองให้คนที่ไม่อยากเข้าใจ เขาจะไม่เสียเวลาตอบคำถามเดิม ให้คนที่ไม่ได้ตั้งใจฟัง และจะไม่เสียเวลานั่งฟังเรื่องราวที่หมุนวนอยู่ แต่กับความคิดเก่าๆที่ไม่มีวันเปลี่ยนอะไรได้เลย เพราะเขารู้ว่าความคิดที่ล้าหลังจะถ่วงชีวิต ความคิดที่ลบจะบั่นทอนพลัง และคำพูดที่ไม่มีเป้าหมายจะดึงใจให้เหนื่อยเปล่า สุดท้าย คนฉลาดไม่ใช่คนร้าย แต่เป็นคนที่รู้จักเลือกว่า อะไรคือสิ่งที่ควรใช้เวลาให้ และใครคือคนที่ควรแบ่งเวลาให้ เขาเลือกที่จะเป็นคนมีคุณภาพ มากกว่าจะเป็นคนที่ดูดี แต่ไม่มีเวลาเหลือพัฒนาชีวิตตัวเอง เพราะในโลกนี้ไม่มีใครมอบเวลาให้เราเพิ่ม ทุกคนมีแค่ 24 ชั่วโมงเท่ากัน แต่คุณภาพชีวิตจะแตกต่างกันสุดขั้ว ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้เวลานั้นกับใคร ทำอะไร และปล่อยให้ใครเข้ามาใช้เวลาชีวิตเราบ้าง คนฉลาดจึงรักษาเวลาเหมือนสมบัติล้ำค่า และจะไม่ยอมให้ใครมาทำให้มันไร้ความหมายเด็ดขาด ต่อมา คนฉลาดไม่แบ่งแผนอนาคต คนฉลาดไม่เปิดไพ่ทั้งหมดให้ใคร เพราะรู้ว่าไม่ใช่ทุกคนจะเข้าใจและสนับสนุนเขา แผนอนาคตของคนฉลาดไม่ใช่เพียงแค่เป้าหมายปลายทางอย่างการมีเงิน มีบ้าน มีอาชีพมั่นคง แต่คือภาพใหญ่ที่วางไว้อย่างเป็นระบบ ตั้งแต่เส้นทางการเติบโตของตัวเอง จุดที่ต้องข้าม จุดที่ต้องเลี่ยง วิธีการรับมือกับอุปสรรค ไปจนถึงจังหวะที่ควรเคลื่อนไหวหรือควรเงียบ แผนของเขาคือการเดินเกมชีวิตอย่างมีชั้นเชิง ไม่ใช่เดินไปวันๆหรือแก้ปัญหาเฉพาะหน้า คนฉลาดจะรู้ว่าอนาคตที่ยิ่งใหญ่ต้องการการออกแบบที่เฉียบคม ไม่ใช่แค่ความหวังลอยๆ หรือแรงบันดาลใจชั่วครู่ ในขณะที่คนทั่วไปอาจมีแค่เป้าหมาย แต่คนฉลาดมีทั้งกลยุทธ์ วิธีถอย วิธีรุก วิธีเปลี่ยนสนาม วิธีเล่นเกมในจังหวะที่คนอื่นยังไม่เห็น คนฉลาดมองแผนอนาคตเป็นเสมือนเกมหมากรุก ไม่ใช่เกมวัดดวง และเพราะเหตุนี้เอง เขาจึงไม่เคยเปิดไพ่ทั้งหมดให้ใครเห็น แม้แต่คนที่ดูเหมือนจะสนิทหรือไว้ใจ เพราะเขารู้ว่าไพ่ที่เขามีไม่ใช่ทุกคนจะเข้าใจ และยิ่งไม่ใช่ทุกคนจะสนับสนุน มีคนมากมายบนโลกที่ไม่ได้ต้องการเห็นเราสำเร็จ แต่ต้องการเห็นเราพลาด ต้องการเห็นเราทำผิด ต้องการใช้ข้อมูลของเราเพื่อสร้างความลังเลให้เราถอยเอง ไพ่ของคนฉลาดคือความลับของทิศทางที่เขาจะไป ความรู้บางอย่างที่เขาเก็บไว้ใช้ในเวลาที่เหมาะสม การตัดสินใจที่รอเวลาเปิดเผย กลยุทธ์ทางธุรกิจ ช่องทางสร้างรายได้ เทคนิคเฉพาะตัวในการเอาตัวรอดจากสถานการณ์ต่างๆ หรือแม้กระทั่งความตั้งใจบางอย่างที่ลึกมาก จนยังไม่ควรถูกพูดออกไป ไพ่ของเขาไม่ใช่แค่ความลับ แต่คือพลังที่ใช้ในจังหวะที่โลกยังไม่ทันตั้งตัว ถ้าไพ่ถูกเปิดเร็วเกินไป ไม่ใช่แค่ศัตรูที่จะเห็น แต่คนใกล้ตัวบางคนก็อาจใช้มันตัดสินเขาในแบบที่ผิด เพราะโลกได้ไม่เต็มไปด้วยคนที่เข้าใจ คนฉลาดจึงไม่แบ่งแผนอนาคตให้ทุกคนรับรู้ เพราะเขารู้ดีว่าคนส่วนใหญ่มีมุมมองที่จำกัด มองจากประสบการณ์ตัวเอง กลัวในสิ่งที่ตัวเองเคยเจอ หรือไม่ก็อิจฉาในสิ่งที่เขากำลังจะทำ บางคนมองแผนของคนฉลาดว่าเพ้อฝัน บางคนทำหน้าที่เป็นนักดับฝันด้วยคำว่ามันเป็นไปไม่ได้ บางคนแสร้งเชียร์แต่จริงๆ แอบขัดขา บางคนเงียบแต่แอบลอกเลียนแบบ บางคนแกล้งถามเพราะอยากรู้จุดอ่อน ไม่ใช่อยากช่วย คนฉลาดจึงเรียนรู้ว่าการเก็บบางสิ่งไว้ให้เงียบ คือการปกป้องอนาคตที่ยังไม่แข็งแรงพอ จะรับมือกับคำวิพากษ์วิจารณ์หรือพลังลบจากคนรอบข้าง ถ้าเมื่อไหร่ที่คนฉลาดเผลอแบ่งแผนหรือเปิดไพ่ให้คนผิด เขาอาจไม่ได้เสียแค่แผน แต่เสียแรงใจ เสียสมาธิ เสียความมั่นใจ เสียจังหวะเวลา และบางครั้งอาจถูกขโมยไอเดียไปทั้งชุด มีคนมากมายที่ล้มเลิกความฝัน เพราะแค่ไปเล่าให้คนที่ไม่เข้าใจฟัง แล้วถูกดึงให้สงสัยในตัวเอง แผนที่ดีแค่ไหน ถ้าถูกทำให้ลังเลก็หมดพลังที่จะเดินต่อ หรือแย่ไปกว่านั้น ถ้ามีใครเอาแผนนั้นไปใช้ก่อน หรือบิดให้เสียหาย ก็เท่ากับเสียทั้งอนาคต เสียทั้งพลัง และต้องเริ่มต้นใหม่ด้วยความรู้สึกผิดหวังในตัวเอง คนฉลาดจึงไม่ยอมให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นตั้งแต่แรก ในความเงียบของคนฉลาดจึงเต็มไปด้วยพลังของการคิด การเตรียม การรอจังหวะ เขาอาจดูเหมือนไม่มีอะไรเคลื่อนไหว แต่จริงๆ แล้วเขากำลังเดินหน้าในแบบที่คนอื่นมองไม่เห็น
การที่เขาไม่พูดไม่ได้แปลว่าไม่มีแผน การที่เขาไม่อธิบายไม่ได้แปลว่าเขาไม่คิด แต่เป็นเพราะเขารู้ว่าเวลาที่เหมาะสมจะเป็นตัวอธิบายทุกอย่างได้ดีกว่าคำพูด และเพราะชีวิตไม่ใช่การต้องชนะใจคนอื่น แต่คือการทำให้แผนที่วางไว้เกิดขึ้นจริง เขาจึงเลือกเก็บไพ่บางใบไว้เล่นในตาใหญ่ ไม่ใช่แจกให้คนทั้งวงรู้ก่อนเกมเริ่ม ในโลกนี้ไม่ใช่ทุกคำถามที่ควรตอบ ไม่ใช่ทุกความสนิทที่ควรเปิดเผย และไม่ใช่ทุกความฝันที่ควรรีบพูดออกไป แผนอนาคตไม่ใช่ของที่ต้องประกาศ แต่คือของที่ต้องรักษาให้แข็งแรงพอ แล้วค่อยปล่อยให้ผลลัพธ์เป็นคนพูดแทน คนฉลาดจึงพูดน้อยแต่ทำเยอะ รู้มากแต่เงียบ และแบ่งพลังให้กับการลงมือไม่ใช่การอธิบาย คนแบบนี้แหละที่โลกอาจมองข้ามในตอนต้น แต่สุดท้ายกลับกลายเป็นคนที่ยืนอยู่ไกลที่สุดในตอนจบ เพราะเขาใช้ไพ่ของตัวเองเป็น ไม่ได้ใช้เพื่อโชว์ แต่ใช้เพื่อเปลี่ยนชีวิตจริง ๆ
สิ่งต่อมาครับ คือคนฉลาดไม่แบ่งความลับของคนอื่นให้ใคร เพราะรู้ว่าเรื่องของคนอื่นไม่ใช่ของที่ควรแบ่ง ความลับของคนอื่นคือสิ่งที่ไม่ว่าเราจะรู้ด้วยบังเอิญ หรือรู้เพราะเขาไว้ใจเล่าให้ฟัง ก็ไม่ควรถูกนำออกไปพูดต่อหรือแบ่งให้ใคร ไม่ว่าจะเพื่อความสนุก ความคันปาก หรือเพื่อตอบคำถามของใครก็ตาม คนฉลาดเข้าใจเรื่องนี้ดี เขารู้ว่าเรื่องบางเรื่องไม่ใช่ของที่เราควรถือครอง หรือใช้เป็นเครื่องมือพูดถึงแม้แต่นิดเดียว เพราะเมื่อมีคนมอบความลับให้เรา เขาไม่ได้แค่เล่าเรื่อง แต่เขานอบความไว้ใจมาด้วย และถ้าเราทำลายน้ำหนักของความไว้วางใจนั้น เท่ากับเราได้ทำลายความสัมพันธ์ที่ไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป ความลับของคนอื่นมีได้หลายรูปแบบ บางเรื่องเกี่ยวกับชีวิตส่วนตัว เช่น เรื่องในครอบครัว เรื่องอดีตที่เจ็บปวด เรื่องการตัดสินใจผิดพลาดที่เขายังไม่พร้อมให้ใครรู้ บางเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ จิตใจ ภาวะซึมเศร้า หรือภาวะเปราะบางภายในที่เขาต่อสู้มาตลอด บางเรื่องเกี่ยวกับแผนชีวิต การเปลี่ยนงาน การเลิกรา ความสัมพันธ์ที่ยังคลุมเครือ หรือแม้กระทั่งความรู้สึกที่เขามีต่อใครบางคน แต่ไม่กล้าบอก ความลับเหล่านี้อาจดูเหมือนไม่มีอะไรสำหรับคนฟัง แต่สำหรับเจ้าของมันคือส่วนลึกของใจที่ไม่พร้อมให้ใครเห็น หากคนฉลาดได้รับรู้ เขาจะไม่ทำตัวเป็นคนที่นำเอาสิ่งนั้นไปเล่าต่อ แม้จะไม่มีเจตนาร้าย เพราะเขารู้ดีว่าความลับไม่ใช่สิ่งที่ควรถูกจัดการด้วยความคึกคะนอง หรือความใกล้ชิด คนฉลาดจะไม่เล่าความลับของคนอื่นให้ใครฟัง แม้จะเป็นคนที่สนิทที่สุดในชีวิต หรือแม้คนที่ฟังจะยืนยันว่าจะไม่บอกใครต่อ เพราะเขารู้ดีว่าไม่มีอะไรหยุดการแพร่กระจายของคำพูดได้จริง ทุกคำที่พูดออกไปมีพลัง ทุกการเปรยเบาๆ อาจกลายเป็นไฟที่ลุกไหม้ชื่อเสียง ความสัมพันธ์ หรือโอกาสของใครบางคนได้โดยไม่ตั้งใจ และเมื่อความลับหลุดออกไปจากปากเรา ต่อให้เราไม่ได้เล่าเพื่อให้เสียหาย ต่อให้เราไม่ได้เติมแต่งอะไร ความรู้สึกผิดก็จะตามมาในวันหนึ่งเสมอ เพราะไม่มีอะไรสะท้อนความไม่น่าเชื่อถือ ได้แรงไปกว่าการเอาความลับคนอื่น มาเป็นเรื่องเล่าในวงสนทนา ความลับที่คนฉลาดจะไม่มีวันพูดต่อ อาจเป็นแม้กระทั่งเรื่องที่ดูเหมือนไม่สำคัญ เช่น มีคนมาปรึกษาเรื่องความรู้สึกที่มีต่อเจ้านาย ความลังเลใจที่จะลาออก หรือความเหนื่อยล้าทางใจที่ซ่อนอยู่ภายใต้รอยยิ้ม การที่เขาเลือกมาพูดกับเรา แปลว่าเขาเชื่อว่าเราคือพื้นที่ปลอดภัย หากเรานำมันไปพูด แม้ในเชิงเป็นห่วง หรือแม้จะไม่เอ่ยชื่อเจ้าของเรื่อง ก็อาจกระทบเขาในทางที่ไม่สามารถย้อนกลับได้ ความลับบางเรื่องอาจเป็นของที่เขาแค่พูดออกมาเพื่อลดความเครียด ไม่ใช่เพื่อให้ถูกวิเคราะห์หรือวิจารณ์ ถ้าเรานำไปเล่าต่อ คนอื่นอาจตัดสินเขาจากเรื่องเพียงเสี้ยวเดียวของชีวิต โดยที่ไม่รู้เลยว่าเบื้องหลังนั้นเต็มไปด้วยอะไรบ้าง ถ้าคนฉลาดเผลอเล่าความลับคนอื่นออกไป แม้เพียงครั้งเดียว ผลที่ตามมาอาจไม่ได้จบแค่การเสียเพื่อน แต่เขาอาจเสียความน่าเชื่อถือทั้งหมดในสายตาของคนรอบตัว คนที่ฟังเขาอาจเริ่มไม่ไว้ใจเขาอีกต่อไป เพราะจะคิดว่าถ้าความลับของคนอื่นยังเอามาเล่า แล้วความลับของตัวเองจะปลอดภัยได้อย่างไร เขาจะถูกมองว่าไม่รักษาขอบเขต ไม่รู้จักหนักแน่น และไม่เคารพพื้นที่ส่วนตัวของผู้อื่น คนที่เคยเปิดใจกับเขาอาจถอยห่าง คนที่เคยให้ความร่วมมืออาจเปลี่ยนไป แม้ไม่ได้พูดออกมา แต่พลังแห่งความไว้ใจที่หายไป จะค่อยๆ เปลี่ยนบรรยากาศรอบตัวเขาไปอย่างเงียบๆ ความน่าเชื่อถือเมื่อเสียไปแล้ว ต่อให้พยายามอธิบายหรือขอโทษอย่างไร ก็ไม่มีทางกลับมาเหมือนเดิมได้ทั้งหมด และที่สำคัญกว่านั้น คนฉลาดรู้ว่าการรักษาความลับคนอื่น ไม่ใช่แค่เรื่องของการรักษามารยาท แต่เป็นการเคารพความเป็นมนุษย์ของผู้อื่น เพราะเราทุกคนต่างมีพื้นที่ในใจที่ไม่อยากให้ใครล่วงล้ำ เราทุกคนมีเรื่องที่อยากเก็บไว้กับตัวเอง หรืออยากเล่าให้เฉพาะคนที่เข้าใจอย่างลึกซึ้ง คนฉลาดจึงไม่มองความลับเป็นเรื่องเล่นๆ หรือความบันเทิง แต่เห็นว่าเป็นภาระหน้าที่บางอย่างที่ต้องรักษาไว้ด้วยความรับผิดชอบ เขารู้ว่าโลกนี้ไม่ได้ขาดคนเก่ง แต่ขาดคนที่ไว้ใจได้จริงๆ และเขาเลือกจะเป็นคนแบบนั้น มากกว่าจะเป็นคนที่มีเรื่องเล่าสนุก แต่ไม่มีใครอยากเปิดใจด้วย บางครั้งความลับของคนอื่นยังเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ซ้อน การเจ็บป่วยที่เขายังไม่พร้อมเปิดเผย ปัญหาในครอบครัว ความฝันที่เขายังไม่กล้าทำ หรือแผนชีวิตที่เขากำลังตัดสินใจว่าจะเริ่มหรือจะถอย ความลับเหล่านี้คือของที่เปราะบางมาก และการเปิดเผยมันอาจเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาไปตลอดกาล ไม่ใช่แค่เสียชื่อเสียง แต่อาจกระทบความมั่นใจ กระทบความกล้า กระทบความสัมพันธ์กับคนรอบตัว หรือกระทบจิตใจของเขาอย่างรุนแรง คนฉลาดจึงไม่ใช้ความลับคนอื่น เป็นเครื่องมือเพิ่มน้ำหนักให้บทสนทนา แต่เลือกจะเก็บมันไว้ในพื้นที่ของความเคารพ เพราะเขารู้ดีว่าโลกที่ปลอดภัยสำหรับคนหนึ่งคน อาจต้องอาศัยความเงียบของอีกหลายคนในการรักษามันเอาไว้ สุดท้าย คนฉลาดไม่ได้ถือความลับไว้ เพราะกลัวหรือเพราะไม่กล้าพูด แต่เพราะเขาเข้าใจว่าความไว้ใจคือสิ่งมีค่าที่ซื้อไม่ได้ และเมื่อมีคนเลือกมอบสิ่งนั้นให้เขา เขาจะรักษามันให้ดีที่สุด เพราะเขารู้ว่าในวันที่เราเป็นคนที่ไว้ใจได้ เราจะกลายเป็นคนที่มีคุณค่าในแบบที่ลึกและมั่นคงที่สุด ไม่ต้องดัง ไม่ต้องเด่น แต่มีน้ำหนักในใจคนเสมอ คนฉลาดไม่พูดความลับของคนอื่น เพราะเขาไม่ต้องการเป็นแค่คนพูดเก่ง แต่ต้องการเป็นคนที่คนอยากไว้ใจในระยะยาว และนั่นคือสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ ชื่อเสียงสร้างแทนไม่ได้ แต่ต้องพิสูจน์ผ่านการกระทำที่หนักแน่น และเงียบสงบที่สุดเท่านั้น
ต่อมาครับ คนฉลาดเก็บจุดเปราะบางของตัวเองไว้เป็นความลับ จุดอ่อนของคนฉลาดมักไม่ได้อยู่ที่ความรู้หรือความสามารถ แต่ซ่อนอยู่ในจิตใจ ความคิด และอารมณ์ภายในที่คนภายนอกไม่เคยมองเห็น จุดอ่อนเหล่านี้อาจมาในรูปแบบของความกลัวบางอย่างที่ฝังลึก เช่น กลัวล้มเหลว กลัวสูญเสีย กลัวถูกเข้าใจผิด หรือแม้แต่กลัวว่าตัวเองจะไม่ดีพอในสายตาของคนที่เขารบรัก บางคนมีจุดอ่อนคือการคาดหวังสูงกับตัวเองจนเกินไป บางคนเหนื่อยง่ายเวลาอยู่กับผู้คนจำนวนมาก บางคนจัดการอารมณ์ตัวเองได้ไม่ดีในสถานการณ์ที่ต้องถูกจับตามอง หรือบางคนเป็นนักคิดมากที่ชอบวิเคราะห์ทุกอย่างจนหลงอยู่ในความกังวล จุดอ่อนของคนฉลาดจึงไม่ใช่ความโง่ แต่เป็นความละเอียดอ่อนที่มากเกินไป จนกลายเป็นสิ่งที่ทำร้ายตัวเองได้ในบางเวลา เพราะเข้าใจความเปราะบางของตัวเองดี คนฉลาดจึงไม่บอกจุดอ่อนให้ใครรู้ ไม่ใช่เพราะปิดบัง แต่เพราะรู้ว่าไม่ใช่ทุกคนจะเข้าใจ ไม่ใช่ทุกคนจะเห็นคุณค่าของความซื่อสัตย์นั้น และไม่ใช่ทุกคนจะรักษามันไว้ให้เป็นพื้นที่ปลอดภัย หลายครั้งในชีวิตเราอาจเคยเผลอเล่าเรื่องเปราะบางให้ใครบางคนฟัง เพราะคิดว่าเขาจะเข้าใจ แต่สุดท้ายกลับถูกเอาไปพูดต่อ หรือนำมาใช้โจมตีในจังหวะที่เรากำลังอ่อนแอที่สุด คนฉลาดจึงเรียนรู้ว่าการเปิดเผยจุดอ่อนให้ผิดคน คือการยื่นอาวุธให้คนที่ไม่รู้วิธีถนอมมัน กลับมาแทงเราเองโดยไม่ตั้งใจ จุดประสงค์ที่คนฉลาดเก็บจุดเปราะไว้เป็นความลับนั้น มีอยู่หลายข้อ อย่างแรกคือเพื่อปกป้องตัวเองในวันที่ไม่พร้อมเผชิญหน้า เพราะบางช่วงเวลาในชีวิต เราอาจต้องเข้มแข็งเพื่อรับมือกับปัญหาหนักๆ หากเราปล่อยให้คนอื่นเห็นจุดอ่อนตอนที่เรากำลังใช้แรงทั้งหมดเดินหน้าอยู่ อาจทำให้เขามองเราเป็นคนไม่มั่นคง หรือไม่สามารถเชื่อถือได้ในการตัดสินใจ คนฉลาดรู้ดีว่าความเปราะบางมีค่าก็ต่อเมื่อมันถูกมอบให้ในพื้นที่ที่เหมาะสมและปลอดภัย ถ้าไม่ใช่เวลาและคนที่ใช่ มันจะกลายเป็นจุดที่ถูกมองข้าม หรือตัดสินอย่างผิวเผิน นอกจากนี้ คนฉลาดยังเก็บจุดอ่อนไว้เพื่อรักษาอำนาจในการควบคุมตัวเองและสถานการณ์ เพราะในหลายบริบทของชีวิต ทั้งในที่ทำงาน ในสังคม หรือในครอบครัว การแสดงออกถึงความมั่นคงและหนักแน่นเป็นสิ่งจำเป็น ในการนำพาทั้งตัวเองและคนรอบข้างไปข้างหน้า หากเขาเปิดเผยจุดเปราะออกมาในเวลาที่ไม่เหมาะสม อาจทำให้คนอื่นรู้สึกไม่มั่นใจ หรือใช้จุดนั้นมาตั้งคำถามกับคุณค่าของเขา คนฉลาดจึงเลือกเปิดเผยเฉพาะกับคนที่ไว้ใจได้จริง และในเวลาที่พร้อมจะอธิบายได้อย่างมีสติ ไม่ใช่ในช่วงที่อารมณ์กำลังสั่นไหว อีกเหตุผลหนึ่งที่คนฉลาดไม่บอกจุดอ่อนของตัวเองง่าย ๆ คือเพราะเขารู้ดีว่าจิตใจมนุษย์มีหลายชั้น บางคนแม้จะดูเหมือนจริงใจ แต่ลึกๆอาจรู้สึกดีเมื่อเห็นคนเก่งมีจุดตก บางคนอาจนำเรื่องเปราะบางนั้นไปเป็นประเด็นลับหลัง หรือใช้เป็นเหตุผลในการบั่นทอนความเชื่อมั่นของคนอื่นที่มีต่อเรา ยิ่งในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน ความคาดหวังและภาพลักษณ์ การเปิดเผยจุดเปราะอาจกลายเป็นสิ่งที่ถูกตีความผิด หรือถูกบิดเบือนได้ง่ายกว่าที่เราคิด คนฉลาดจึงไม่เสี่ยง เขาเลือกเก็บและซ่อมแซมจุดนั้นเงียบๆคนเดียว มากกว่าหวังให้ใครมาเข้าใจโดยที่ไม่แน่ใจจะได้สิ่งใดตอบกลับ หากวันหนึ่ง เขาเผลอบอกจุดอ่อนของตัวเองให้ใครที่ไม่สมควรรู้ ฟันปลายของเรื่องอาจใหญ่กว่าที่คิด มันอาจเริ่มจากการถูกเมิน ถูกดูแคลน หรือถูกใช้เป็นข้ออ้างในการไม่ให้โอกาส หรือหนักกว่านั้นอาจกลายเป็นเป้าหมายให้ใครบางคนหยิบจุดนั้นมาโจมตีในวันที่เขากำลังจะก้าวขึ้น คนที่ดูเหมือนไม่สนใจอะไร อาจจดจำมันได้ทั้งหมด และรอใช้มันเป็นเครื่องมือในวันที่เขาเปราะบางที่สุด นี่คือเหตุผลที่คนฉลาดไม่ให้ความลับของตัวเองเป็นภาระของคนอื่น เพราะเขาเข้าใจว่าความไว้ใจไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ และความเสียหายที่เกิดจากการบอกจุดอ่อนผิดคน อาจกลับมาทำร้ายเขาในแบบที่ยากจะเยียวยา การเก็บจุดเปราะไว้เป็นความลับ ไม่ใช่การโกหก แต่เป็นการปกป้องตัวเองในเชิงจิตวิทยา มันคือวิธีรักษาพลังงานชีวิต ไม่ให้กระจายไปกับคำพูดคนอื่น หรือไม่ให้ถูกทำลายโดยการรับรู้ที่ผิดพลาดจากคนที่ไม่เข้าใจเรา การเงียบจึงไม่ใช่การอ่อนแอ แต่คือความเข้มแข็งในแบบที่ไม่ต้องอธิบาย เพราะคนฉลาดรู้ดีว่า โลกนี้ไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่เปิดใจมากที่สุด แต่ให้รางวัลกับคนที่รักษาใจตัวเองได้ดีที่สุด สุดท้ายแล้ว คนฉลาดไม่ใช่คนไร้จุดอ่อน แต่คือคนที่รู้ว่าจะวางจุดอ่อนไว้ตรงไหน ไม่ให้ใครเหยียบ ไม่ให้ใครใช้ และไม่ให้มันกลายเป็นเครื่องมือในการลดคุณค่าของตัวเอง เขาเลือกใช้จุดอ่อนเป็นกระจกเงาส่วนตัว ไม่ใช่เวทีโชว์ เขาเก็บมันไว้เพื่อเรียนรู้ พัฒนาและแข็งแกร่งขึ้นในแบบเงียบๆ โดยไม่จำเป็นต้องให้ใครมาตัดสินหรือรับรอง เพราะเขารู้ดีว่าคนที่ควรเห็นจุดอ่อนของเรามีไม่กี่คนในโลก และควรเป็นคนที่เห็นมันแล้ว ไม่เอามาตัดสิน แต่พร้อมจะจับมือเราไว้ในวันที่เรายังไม่สมบูรณ์เท่านั้นเอง
และสุดท้าย คนฉลาดจะไม่แบ่งหลักคิดเฉพาะตัวให้ใครรู้ เขาจะเก็บไว้ใช้ในเกมชีวิต หลักคิดเฉพาะตัวคือวิธีคิด วิธีมองโลก หรือวิธีแก้ปัญหาที่เกิดจากประสบการณ์ตรงของคนคนหนึ่ง มันไม่ใช่ทฤษฎีที่ลอกมาจากตำรา ไม่ใช่คำพูดที่จำมาจากใคร แต่เป็นผลลัพธ์จากการผ่านเหตุการณ์ต่างๆ ด้วยตัวเอง ผ่านความเจ็บปวด ความผิดหวัง ความล้มเหลว ความพลาด และการเรียนรู้จากสิ่งเหล่านั้นซ้ำแล้วซ้ำอีก จนตกผลึกเป็นแนวทางส่วนตัวที่ไม่มีใครเหมือน หลักคิดเหล่านี้อาจดูเรียบง่าย แต่กลับทรงพลังอย่างมหาศาลสำหรับเจ้าของ เพราะมันถูกสร้างขึ้นจากประสบการณ์ที่ไม่มีใครรู้ลึกเท่าตัวเอง สิ่งที่ทำให้หลักคิดเฉพาะตัวมีคุณค่ามาก คือมันใช้ได้จริงในโลกของคนคนนั้น และมักเป็นสิ่งที่ช่วยให้เขาเอาตัวรอด ฝ่าฟัน และก้าวไปข้างหน้าได้ แม้ในสถานการณ์ที่คนอื่นยอมแพ้ คนฉลาดรู้ดีว่าหลักคิดของตัวเองไม่ใช่แค่แนวคิดสวยหรู แต่มันคืออาวุธที่ใช้เดินเกมชีวิต อาวุธที่สลักขึ้นมาจากบาดแผล และการลองผิดลองถูก หลักคิดเฉพาะตัวบางอย่างอาจเป็นคำสั้นๆในใจ เช่น ช้าแต่ชัวร์ทำมากกว่าพูด หรืออย่าไว้ใจใครมากกว่าตัวเอง แต่เบื้องหลังของคำเหล่านี้คือประสบการณ์มากมายที่หล่อหลอมให้กลายเป็นสัญชาตญาณในการตัดสินใจ เกมชีวิตในมุมมองของคนฉลาดคือเวทีใหญ่ ที่ไม่มีบท ไม่มีผู้กำกับ ไม่มีการซ้อม ไม่มีสคริปต์ที่แน่นอน ทุกอย่างเปลี่ยนได้ทุกวินาที และทุกคนต้องเล่นพร้อมกันโดยไม่มีใครรู้ว่าใครจะอยู่ได้นานแค่ไหน มันคือเกมที่เต็มไปด้วยการทดสอบ ท้าทาย การหลอกล่อ การเปรียบเทียบ การแข่งขัน และบางครั้งยังเต็มไปด้วยความเงียบ ความเดียวดาย และแรงกดดันที่ไม่มีใครมองเห็น คนที่ไม่มีหลักคิดเฉพาะตัว จะรู้สึกเหมือนหลงทาง เพราะเขาจะต้องใช้หลักของคนอื่นตลอดเวลา และเมื่อเจอสถานการณ์ที่ไม่เคยมีใครเจอมาก่อน เขาจะไม่มีเข็มทิศของตัวเองให้เดินต่อ คนฉลาดจึงให้ความสำคัญกับการพัฒนาหลักคิดเฉพาะตัวอย่างเงียบๆ ไม่ใช่เพื่อให้ดูเก่ง แต่เพื่อให้รอด และอยู่ในเกมนี้ได้อย่างมั่นคง โดยไม่ต้องอธิบายให้ใครฟังว่าเขากำลังทำอะไร หลักคิดเฉพาะตัวของเขาอาจทำให้เขาตัดสินใจไม่เหมือนใคร อาจทำให้เขาเลือกถอยในวันที่ทุกคนวิ่ง หรือเลือกหยุดนิ่งในวันที่โลกสั่งให้รีบ แต่ทุกการเคลื่อนไหวของเขาจะมีเหตุผลลึกซึ้งที่คนอื่นอาจไม่เข้าใจ เพราะมันไม่ได้ตั้งอยู่บนกระแส แต่มาจากหลักที่มั่นคงภายในตัวเอง เขารู้ว่าการเดินตามหลักคิดของตัวเอง คือการรักษาเส้นทางที่สร้างจากความเข้าใจอย่างแท้จริง ไม่ใช่ความหวังว่าจะถูกยอมรับ หรือทำให้ถูกใจใคร เหตุผลที่คนฉลาดไม่แบ่งหลักคิดเฉพาะตัวให้ใครรู้ทั้งหมด เพราะเขารู้ว่าหลักคิดที่ใช้ได้กับเขาอาจไม่เหมาะกับคนอื่น และถ้าถูกเอาไปใช้แบบไม่เข้าใจรากที่แท้จริง มันอาจกลายเป็นอาวุธย้อนกลับมาทำร้ายคนฟังเอง คนฉลาดจึงไม่เคยรีบร้อนที่จะสอนใคร หรือชี้นำใคร เพราะรู้ว่าทุกคนต้องสร้างหลักคิดของตัวเองขึ้นมา ผ่านการล้ม ลุก และเข้าใจด้วยตัวเอง การแบ่งหลักคิดเฉพาะตัวให้คนที่ยังไม่พร้อม จึงไม่ใช่การช่วยเหลือ แต่มักเป็นการผลักให้เขาไปในเส้นทางที่ไม่ใช่ของเขา และอาจสร้างความสับสนมากกว่าแสงสว่าง อีกเหตุผลที่คนฉลาดไม่เปิดเผยหลักคิดเฉพาะตัวทั้งหมด ก็เพราะมันคือเครื่องมือลับในการเล่นเกมชีวิตของเขาเอง การเปิดไพ่ทั้งหมดเท่ากับลดอำนาจในการวางเกม การบอกแนวคิดที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการตัดสินใจ เท่ากับเปิดโอกาสให้คนอื่นอ่านเกมเขาออก หรือในบางกรณีอาจเอาหลักคิดนั้นไปใช้แข่งขันหรือดัดแปลงในทางที่บิดเบือน คนฉลาดไม่กลัวถูกล่อ แต่เขารู้ว่าไม่มีใครลอกวิธีคิดของใครได้ทั้งหมด เพราะไม่มีใครมีประสบการณ์เหมือนกันจริง ๆ หลักคิดเฉพาะตัวจึงเหมือนดาบที่ตีขึ้นมาเฉพาะคน และเมื่อรู้ว่ามีค่าขนาดนั้น เขายิ่งไม่ยอมให้มันหลุดออกจากมือ เกมชีวิตคือสนามที่ไม่แน่นอน ทุกวันคือการตัดสินใจว่าจะเดินต่อไหม จะเปลี่ยนทิศทางไหม จะไว้ใจใครได้แค่ไหน และจะทนไหวอีกนานแค่ไหน คนที่มีหลักคิดเฉพาะตัว จะมีเส้นกลางในใจที่ทำให้ไม่หลุด ไม่พัง และไม่ต้องวิ่งตามใคร เขาจะสามารถประเมินสถานการณ์ได้อย่างแม่นยำ ไม่ใช่เพราะรู้ทุกอย่าง แต่เพราะมีฐานคิดที่ชัดเจนว่าตัวเองต้องการอะไร อะไรที่ไม่จำเป็น และอะไรที่ต้องปฏิเสธ หลักคิดเฉพาะตัวจะทำหน้าที่เหมือนกรอบป้องกันความคิดฟุ้งซ่าน เหมือนกำแพงที่กันไม่ให้คำพูดคนอื่นเข้ามาเขย่าแกนภายในมากเกินไป และเหมือนเข็มทิศที่แม้จะหลงทางบางครั้ง แต่ไม่เคยหลงลืมทิศแท้ของชีวิตตัวเอง สุดท้าย คนฉลาดไม่ได้คิดแบบนี้เพราะต้องการปิดกั้นใคร แต่เพราะเขารู้ว่าในโลกนี้ไม่มีหลักคิดใดเหมาะกับทุกคน และไม่มีใครเข้าใจหลักคิดของเราจริงเท่าตัวเราเอง การที่เขาเลือกเก็บเงียบไว้ ไม่ใช่เพราะกลัวถูกขโมย แต่เพราะเขารบในน้ำหนักของมัน และต้องการใช้ให้ถูกที่ถูกเวลา คนฉลาดจึงเลือกพูดน้อยแต่คิดหนัก เลือกฟังมากแต่ไม่ไหลไปตามกระแส เลือกเล่นเกมชีวิตด้วยสมองที่นิ่ง และหัวใจที่มั่นคง โดยไม่จำเป็นต้องอธิบายให้ใครเข้าใจ เพราะผลลัพธ์สุดท้ายจะพูดแทนทุกหลักคิดที่เขาเคยใช้มาเสมอ หากคุณชอบเนื้อหาสาระดีๆ แบบนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องปลุกยักษ์ในตัวคุณด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ